เสียบปลั๊กทิ้งไว้ทำให้ค่าไฟแพงขึ้นจริงไหม Lighting Guru วันนี้เผยข้อมูลจากการไฟฟ้าบอกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดไม่ควรเสียบปลั๊กทิ้งไว้ถึงแม้จะปิดสวิตช์แล้วก็ตามเพราะการเสียบปลั๊กทิ้งไว้จะยังคงมีกระแสไฟไหลเวียนอยู่ถึงแม้จะน้อยกว่าตอนที่เปิดใช้งานมากๆจนแทบวัดกระแสไม่ได้แต่ถ้ารวมหลายๆอุปกรณ์ก็ทำให้ค่าไฟแพงได้ ยกตัวอย่างเช่นทีวีหากเสียบปลั๊กทิ้งไว้แล้วปิดด้วยรีโมทหรือสวิตช์ก็กินไฟเหมือนกันแต่จะกินน้อยกว่าตอนเปิดใช้งานคนส่วนใหญ่จึงนิยมเสียบปลั๊กทิ้งไว้ ในขณะที่บางบ้านกลัวไฟฟ้าลัดวงจรซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้เลยเลือกที่จะถอดปลั๊กออกข้อดีคือช่วยประหยัดไฟ แต่ข้อเสียของการเสียบปลั๊กเข้าออกบ่อยๆคือเต้ารับหลวมซึ่งจะทำให้เสียบไม่แน่นอาจทำให้เกิดไฟฟ้าช็อตได้เหมือนกัน แนะนำให้ใช้รางปลั๊กไฟที่มีสวิตช์เปิดปิดแทนการถอดปลั๊กสำหรับพื้นที่ที่ใช้งานเป็นประจำ และควรดูแลความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอด้วยการเช็คคุณภาพเต้ารับและเต้าเสียบเป็นประจำใช้ปลั๊กพ่วงที่มีปุ่มเปิดปิดไฟได้มาตรฐานคุณภาพดีไม่ลามไฟและผลิตโดยผู้ผลิตที่น่าเชื่อถือ แล้วที่บ้านของคุณเป็นทีมถอดปลั๊กหรือเสียบปลั๊กทิ้งไว้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆนะคะ เลคิเซ่มั่นใจปลอดภัยทุกการใช้งานโรงงานผลิตหลอดไฟอยู่คู่คนไทยมามากกว่า ห้าสิบห้า ปี
พิเศษ เฉพาะคุณเท่านั้น สมัครสมาชิก My LeKise Reward กับเราวันนี้ ได้ส่วนลดแถมรับสิทธิประโยชน์ก่อนใคร เฉพาะสมาชิกเท่านั้น สแกนเลย